สวัสดีครับ ผมนาย Tanawat Hongchamratsin ครับ
สวัสดีค่ะ ปทิตา คงกะพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับ ภานุพงษ์ นิ่มเขียวครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีมาศนอกค่ะ
ในวันนี้นะครับ กลุ่มพวกเรานะครับจะมานำเสนอซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Line นะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่า Line คืออะไรครับ Line นะครับคือแอปพลิเคชันสำหรับการติดต่อสื่อสาร ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยในปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะการสื่อสารผ่านช่องทางแชทที่สามารถส่งได้ทั้งข้อความที่เป็นส่วนตัว ที่เป็นรูปลักษณ์อักษร สติกเกอร์ เสียง หรือวิดีโอนะครับ โดยสามารถสนทนาได้ทั้งรูปแบบ1ต่อ1หรือสนทนาแบบกลุ่มก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถใช้ได้ฟรีนะครับ ถ้าหากใช้โทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ เราสามารถใช้งาน LINE ผ่านช่องทางไหนได้บ้างเพื่อนๆรู้ไหมครับ ช่องทางแรกนะครับ ก็คือโทรศัพท์มือถือในระบบ Android นะครับ 2นะครับ คือโทรศัพท์มือถือในระบบ iOS ครับ 3นะครับ คือ Windows Phone นะครับ 4นะครับ BlackBerry ครับ และ 5 ครับ คือเครื่องคอมพิวเตอร์หรือ PC ทั้งในระบบ Windows และ Mac OS นะครับ
LINE เล่นยังไงนะคะ ทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน LINE ตามระบบโทรศัพท์ที่เราใช้งานอยู่ หรือติดตั้ง LINE PC บนเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้แต่ยังคงต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์ในการยืนยัน 2. ทำการสมัคร LINE Account เพื่อที่เราจะได้ LINE Account หรือ LINE ID สำหรับเข้าใช้งาน ซึ่งโดยปกติ LINE จะทำการเพิ่มเพื่อนจากสมุดบันทึกรายชื่อผู้ติดต่อที่อยู่ในโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว เพียงเท่านี้เราก็สามารถแชทกับเพื่อนๆตามรายชื่อที่มีอยู่ได้เลย หรือจะเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์อื่น หรือ LINE ID ที่เรารู้จักก็ได้ค่ะ
จะเพิ่มรายชื่อเพื่อนรายชื่อผู้ติดต่อในไลน์ได้ยังไงนะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังกันนะคะ คือจะเพิ่มได้หลายวิธีมาก วิธีที่1นะคะ เพิ่มเพื่อนโดยอัตโนมัติของไลน์นะคะ จะทำการเพิ่มรายชื่อเพื่อนให้โดยอัตโนมัติจากรายชื่อผู้ติดต่อที่อยู่ในโทรศัพท์นะคะ เฉพาะเพื่อนที่เล่นไลน์อยู่ก่อนแล้ว และอนุญาตให้เพิ่มเพื่อนได้นะคะ 2. เชิญเพื่อนในแอป LINE นะคะ แอป LINE ของเราจะสามารถทำการเชิญเพื่อนโดยผ่านทาง SMS อีเมล หรือผ่านทางการแชร์ไปยังโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆค่ะ ซึ่งจะมีลิงก์และ QR code ของเราส่งไปด้วย เพื่อให้คนที่เราเชิญสามารถเป็นเพื่อนกับเราได้ค่ะ วิธีที่ 3 นะคะ เพิ่มเพื่อนโดย QR code ค่ะ เราสามารถใช้มือถือของเราสแกน QR code ของเพื่อน เพื่อทำการเพิ่มเพื่อนได้ทันทีเลยค่ะ วิธีที่ 4 นะคะ Shake it หรือวิธีการเขย่านะคะ เราจะทำการเขย่าโทรศัพท์ของเราพร้อมกับของเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกัน เพื่อเพิ่มเพื่อนใน LINE แต่วิธีนี้จะต้องใช้งานโดยการเปิดตำแหน่งหรือว่า location นะคะ ในโทรศัพท์ของเราเอาไว้ด้วยทั้งสองเครื่องถึงจะเพิ่มเพื่อนได้ค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะ วิธีที่ 5 ค้นหา ID หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือค่ะ หากถ้าสมมุติว่าเราทราบ ID ของเพื่อนหรือหมายเลขโทรศัพท์ของเพื่อน เราก็จะสามารถ ค้นหาในแอป LINE ได้เลยค่ะ เครื่องโทรศัพท์ของเราจะเพิ่มเพื่อนโดยอัตโนมัติทันทีค่ะ
วันนี้เราจะมาบอกนะครับว่า LINE สามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกนะครับ สามารถส่งข้อความฟรี คุณสามารถแลกเปลี่ยนข้อความทางแชทสนทนากับเพื่อนๆได้ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง จากทุกๆที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ทั้งการสนทนาแบบ 1 ต่อ 1 หรือจะสนทนาแบบกลุ่ม โทรฟรีและวิดีโอคอลฟรี คุณสามารถโทรไปหาเพื่อนหรือครอบครัวผ่านทางแอปได้โดยฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย รวมถึงวิดีโอคอลที่สามารถทำได้ฟรีเช่นเดียวกัน ส่งสติกเกอร์ไลน์เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นสร้างความนิยมให้กับไลน์ในบ้านเรานั่นก็คือสติกเกอร์ไลน์ เฉพาะบางครั้งคาแรคเตอร์ท่าทางหรือคำสั้นๆในสติกเกอร์สามารถสื่อความหมายให้เข้าใจได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งไลน์ยังมีสติกเกอร์ให้เลือกมากกว่า 10,000 แบบ ทั้งที่เป็นสติกเกอร์ฟรีและสติกเกอร์ที่ต้องซื้อผ่าน LINE Store ส่งข้อความเสียงและรูปวิดีโอ นอกเหนือจากข้อความที่เป็นตัวอักษรและสติกเกอร์ไลน์แล้ว คุณยังสามารถแชร์ภาพถ่าย ข้อความเสียง วิดีโอ หรือแม้แต่ตำแหน่งที่ตั้งกับเพื่อนได้อย่างง่ายดาย บัญชีอย่างเป็นทางการ นอกเหนือจากเพิ่มเพื่อนแล้ว เรายังสามารถเพิ่มบัญชีอย่างเป็นทางการ Official Account และแบรนด์ดังต่างๆ รายการทีวี รวมไปถึงดาราศิลปินนักร้องที่เราชื่นชอบ เพื่อรับรู้ข้อความข่าวสารใหม่ๆ รวมไปถึงโปรโมชั่นพิเศษจากแบรนด์ดังต่างๆ และอย่างสุดท้ายนะครับคือ ไทม์ไลน์ มีช่องทางไทม์ไลน์ที่เราสามารถแชร์เรื่องราวให้กับเพื่อนๆด้วยข้อความ รูปภาพ วิดีโอ และสติกเกอร์ หรือเพื่อที่เราจะได้ติดตามเรื่องราวต่างๆของเพื่อนเรา แชร์มาก็ได้เช่นกันครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบงานนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ